ลูกค้ามาหาเราเขาก็อยากได้ความสุขกลับไปสุขของลูกค้าคืออะไรครับ
ในสิ่ง
ความสุขของลูกค้าคือก็ได้สมความปรารถนาของเขา และเขาก็อยากมีความสุขกลับไปว่าเขาได้สิ่งที่เขาต้องการแล้ว ลูกค้าเองก็อยากได้ความสุขกลับไป แต่คนให้บริการต้องมีความสุขด้วย ถ้าคนให้บริการไม่มีความสุข เช่น สมมุติว่าวันนี้เราต้องมาทำงานสมมุตินะ แล้วปรากฏว่าเมื่อคืนเราทะเลาะกับแฟนเรามันหนักหน่วงมาก ถามว่าวันที่เรามาทำงานเนี่ยเราเองก็ไม่มีความสุข เราเองก็เครียด ผมเชื่อว่าลูกค้าเองก็สัมผัสได้ว่าคนให้บริการก็ไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าความสุขมันมีความสำคัญต่อชีวิตมากนะ ไม่ว่าจะเป็นในชีวิตการทำงานหรือชีวิตส่วนตัว ทุกวันนี้คุณมีความสุขไหม ทุกวันนี้พวกคุณมีความสุขในชีวิตไหม ความสุขมันสำคัญนะครับ เขาบอกว่าคนที่มีความสุขในชีวิต
เงินสำคัญ
จึงจะสามารถมอบความสุขให้กับผู้อื่นได้อย่างแท้จริง จริงไหม?